คำพิพากษา จากฟ้า จากดิน คำตัดสิน จากคน เคยคุ้นหน้า คำวินิจฉัย จากคนไกล ไม่คุ้นตา คือศรัทธา กรรมบท กฎแห่งกรรม ทำดี ได้ดี ย่อมมีสิทธิ์ ดวงจิต สว่าง ทางเลิศล้ำ ทำชั่ว ได้ชั่ว วิบากกรรม ยุติธรรม ตามเหตุและปัจจัย เจตนา คือตัวกรรม จำไว้เถิด จะดีเลิศ หรือดีเทียม ยอดเยี่ยมไหม จะชั่วเทียม หรือชั่วแท้ รู้แก่ใจ เจตนา เช่นไร กรรมเช่นนั้น วิบากดี คือบุญ หนุนชีวิต ทำพูดคิด สิ่งดีที่สร้างสรรค์ วิบากชั่ว บาปคง ต้องลงทัณฑ์ กรรมจัดสรร ได้ตรงสุด ยุติธรรม